สวัสดีค่ะพี่คเชนทักทายค่ะ ทักทายห้าท่านนะคะ ฝากเคาะหน้าจอหน่อยนะ คุณไม่แรงเคาะนะไหม โอ้ยก็เคาะให้แน่ค่ะ นี่ค่ะมีแฟน มีผัวไม่มีผลไม่ได้ยินเขาพูดเหรอ เออไหนออนหมด ใน TikTok เขาบอกว่ามีผัวไม่มีผลเลยเขาว่า สวัสดีค่ะพี่ดีเสมอสวัสดีเฟียวเฟียวกินเฟียว เฟียว3/2เฟียวสวัสดีค่ะ ชื่อกับอ่านยากเนี่ย ทักทายตอนบ่ายค่ะ ทักทายหกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะ ตายว่าจะเอามาเป็นสะใภ้คนแพ้ โอ้ยบอกขึ้นเนาะ สวัสดีค่ะพี่ไพฑูรย์ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายตอนบ่ายทานข้าวเที่ยงหรือยังคะ
โอ้ยอย่างนี้ที่โอ้เดียว ของใหม่บ่นี่
เสีย ของใหม่นั่นล่ะเอาไปเทศเบิ่งน่ะ
เฮ็ดหรือไปนี่
บ่ล่ะเนาะ
โอ้ย
ขายได้จักคัน ยังบ่ทันได้ได้จักคันอยู่มื้อนี้ เปิดพัดลมก็หนาวปิดพัดลมก็ร้อนจักมันแนวใด งานก็หลายหลายมื้อนี้ มีงานแคมเปญวันเสาร์นี่ งานเลี้ยง ว้าวุ่นเลยทีเดียวเหรอ ใจน้องมีคนซื้อแพงขายแพง บ่มีคนซื้อแหม ขายแพงบ่เขาบ่ซื้อ บ่มีคนซื้อยังวะ <laughs> ใจห่างๆจักไผสิมาซื้อดอก ได้แล้วครับเดี๋ยวมีโอกาสจะทักคุณจ้าขอบคุณนะคะที่แวะทักทาย